คนไข้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล แล้วก็มีคุณหมอแจ้งว่าเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมนะ หมอนรองกระดูกมันเสื่อมละโอเคมันก็ปวดนะยาไปกินนะ แล้วก็จบกลับบ้านงงๆ เป็นไหมคะ วันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าการเสื่อมเนี่ยมันมี 2 แบบ โดยปกติเวลาคนไข้มาหาเบลเนี่ยเบลบอกว่าอ๋อหมอนรองกระดูกมันเสื่อมนะคะ แต่ก็จะบอกว่าเสื่อมแบบไหน เพราะว่าเสื่อมเนี่ยที่จริงแล้วมี 2 แบบ เสื่อมแบบนึงเนี่ยเป็นการเสื่อมตามวัยที่อ๋อแค่เสื่อมเหมือนคนเราที่ต้องแก่ตัวลงไปเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเราก็แค่รักษาแต่เบลจะอธิบายละเอียดเนาะแต่ว่าบางทีคนไข้ไปโรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐบาล คนไข้เยอะถูกไหมคะคุณหมอน้อยปริมาณมันไม่เท่ากันไม่สมดุลกัน คุณหมอก็เลยไม่ได้อธิบายยาวๆดังนั้นเดี๋ยววันนี้เบลจะเป็นตัวแทนอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเสื่อมมี2แบบ นะคะแบบนึงเนี่ยมันเป็นความเสื่อมที่สเปซของหมอนรองกระดูกยังไม่แคบลงแต่อีกแบบนึงคือมันแคบลงไปแล้วนะคะแบบนี้ไง สองแบบนี้นะคะ ไม่ยังไม่ต้องซูมนะแบบนึง <laughs> สองแบบนี้จะบอกก่อนว่าแบบนี้คือเป็นภาพ MRI แบบนี้คือเป็นภาพเอ็กซเรย์ถามว่าสามารถประเมินได้ก่อนไหมว่าด้วยภาพเอ็กซเรย์เนี่ยว่าความเสื่อมได้นะคะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังดังนั้นเนี่ยแนะนำก่อนเลยว่ายังไม่ต้องไป MRI นะ MRI เนี่ยเขาจะทำก็ต่อเมื่อโอเครักษาด้วยวิธีกายภาพแล้วต้องเป็นกายภาพแบบสมบูรณ์นะถ้ารักษากายภาพแบบสมบูรณ์แล้วมันไม่หายนั่นแหละถึงเข้าไปมีโอกาสต้อง MRI เพื่อจะหวังผลในการรักษาที่เป็นการผ่าตัดไปนะคะอันนั้นยังไม่ต้องไปยังอย่าเพิ่งไป MRI นะคะแต่ถ้าคนไหนอยากไป MRI นั้นก็ไม่ห้ามสามารถทำได้ก็จะเห็นภาพที่ละเอียดกว่าทีนี้มาดู นี่ไงภาพเอ็กซเรย์เห็นไหมคะเวลาเป็นเอ็กซเรย์เนี่ยภาพมันจะเห็นเลยว่าอ๋อ ตรงเนี้ย เราจะรู้ว่าโอเคสเปซตรงเนี้ยมันคือช่องที่หมอนรองกระดูกอยู่นะ ซึ่งภาพเอ็กซเรย์เนี่ยมันจะเห็นแค่ตัวกระดูกมันจะไม่เห็นหมอนรองแต่เราก็จะรู้ว่าโอเคหมอนรองเนี่ย มันยังมีสเปซที่กว้างอยู่นะตรงกลางแต่ข้างหลังเริ่มแคบตรงนี้ข้างหลังเริ่มเสื่อมและ นั้นถ้าเขาดูเนี่ยเขาจะดูจากสเปซค่ะถ้ามันยังกว้างอยู่แสดงว่าโอเคแต่ถ้าหมอนรองกระดูกที่มันแคบตัวลงเนี่ยมันก็จะเห็นว่าสเปซเนี่ยมันแคบลงเห็นไหมคะ อย่างเช่นสเปซตรงเนี้ยแคบลงละ ก็แสดงว่ามันเสื่อมแล้ว แต่อีกแบบหนึ่งถ้าเป็นภาพ MRI เนี่ยโดยปกติ หมอนรองกระดูกมันเป็นสีดำแบบนี้แสดงว่ามันเสื่อมแต่ข้อดีของคนนี้ก็คือ มันยังมีความกว้างอยู่เห็นไหมคะเนี่ยช่องว่างตรงนี้ไอ้ดำๆตรงนี้มันยังกว้างอยู่ข้างบนเห็นไหมเริ่มแคบลง ใช่ไหมคะแต่ว่าการเป็นสีดำโดยปกติถ้า MRI หมอนรองกระดูกที่ดี ที่ยังไม่เสื่อม ต้องเป็นเนื้อเยื่อที่มีสีขาว ดังนั้นถ่ายภาพเข้าไปเนี่ยจะต้องเห็นว่าไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยต้องมีสีขาว แต่ถ้าเป็นสีดำแสดงว่ามันเสื่อมแล้วเหมือนดิน ดินที่ยังอุดมสมบูรณ์ดินที่มีน้ำชุ่ม นะคะ มันก็จะชุ่มชื้น แต่ถ้าดินที่แห้งก็เหมือนหมอนรองกระดูกที่ดำแล้ว เหมือนดินที่แห้งแล้ว น้ำน้อยแล้ว แตกง่าย มันก็จะพัฒนาเป็นหมอนรองกระดูกแตกทับเส้นประสาทไปโอเคไหมคะ นั้นเห็นไหมการเสื่อม มี2แบบนี่กี่นาทีแล้ว โอเคหมอนรองกระดูกมี2แบบแบบที่แคบกับแบบที่ยังไม่แคบแต่ก็เสื่อมเหมือนกันเสื่อมเพราะว่าเห็นว่าดำแล้วแต่ว่าแล้วแบบนี้หมอจะรู้ได้ไงถ้าสมมติว่าสเปซมันยังกว้างอยู่แล้วรู้ได้ไงว่ามันข้างในจะไม่ดำไม่เสื่อมวิธีการที่จะดูก็คือ ดู mobility เวลามาตรวจที่คลินิกอย่างเช่นเบลให้คนไข้นั่งแล้วแอน ถ้านั่งแล้วแอนปกติเนี่ยถ้ามันยังไม่เสื่อมความยืดหยุ่นของตัวข้อต่อของตัวหมอนรองกระดูกสันหลังจะยืดหยุ่นได้สุดแต่ถ้ายืดหยุ่นได้น้อยลงนั่นเป็นตัวบ่งชี้ว่า ข้างในสเปซยังดีนะแต่ข้างในเสื่อมแล้วนะเพราะความยืดหยุ่นมันจะต่ำลงนะคะดังนั้น step ที่1ยังไม่ต้องไป MRI แต่ถ้าอยากไปทำมีเงินพอไปทำได้นะคะถ้ามีอาการแต่ถ้าเริ่มมีอาการแล้วก็ยังไม่อยาก MRI ยังไม่ได้อยากเสียค่าใช้จ่ายที่แพงขนาด MRI ก็เป็นภาพแบบเอ็กซเรย์ได้นะคะแต่ที่จริงแล้วตาม step ของมันก็คือมาให้ตรวจก่อนดูก่อนว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นถ้าจำเป็นแล้วก็อยากดูไปด้วยกันก็จะส่งไป MRI ก็จะส่งไปเอ็กซเรย์เพราะเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่สามารถไปแล้วเอ็กซเรย์ได้เลยส่วนใหญ่ต้องมีใบส่งตัวไปนะคะมันเกิดปัญหาบางอย่างเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวเล่าให้ฟังในวันหลังนั้นที่จริงแล้วควรจะมาให้ตรวจดูก่อนแต่ถ้าในคนไข้ที่มีอาการและมีอาการมาเรื้อรังและอายุ 40 ปีขึ้นไปหรือ 35 ปีที่มีอาการมาเรื้อรังแล้วอย่าไปเอ็กซเรย์มาก่อนก็ได้แต่ว่าต้องถามที่นั่นก่อนนะที่ศูนย์เอ็กซเรย์ว่าไอ้คนไข้ไปแล้วไปแจ้งโดยตรงเนี่ยเขาจะเอ็กซเรย์ให้หรือเปล่าหรือต้องมีใบส่งตัวเนาะแต่ถ้าไม่จำเป็นต้องมีใบส่งตัวไปอยากไปเอ็กซเรย์แล้วค่อยเอามาให้ดูแบบนั้นก็ได้นะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาประเด็นเรื่องพวกนี้มีให้ฟังเยอะแยะมีหลายประเด็นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่อยากมีคำถามอะไรที่อยากจะทราบก่อนก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ